พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตะตงสุตะเกวะนังกันตัวมะหามปงอธิสันโตสุวรรณปิอลาเลนาวะนังกันตัว เจกตะคะเรกันตัวมะงลานังปัตโตติ ติ สา อันตะวนดูลาสัมปุริสันตังลายตังยิงใจมนหมู่อันมังนังโยนำนาตังขันธานาไฟหอย ยังสูงจืนจอยสามพระการคือสุขสามลาลำยิงมีจุสิ่งดังพระทรงงานไอแข่งคงลมฟ้าคือโลกาลาเมืองคนสุขเมืองคนเตตอง แดนเขตห้องเมืองสวรรค์เป็นนิรันดร์คำเจ้าบ่หัวทรงเศร้าเครื่องกามีตัณหาดับวอนคือได้ถึงสุขยอดเนรปาน จริงถือจริงหืนตานเข้าน้ำวันทั่วพามปัจจัยสิ้นดวงใสสะอาดบ่ได้ขาดหักสามประกันมาพอมานา นั่งอยู่ท่าฟังธรรมจุงดาตาจำติดตอนตามมาบัดคอมบาลีวาตะโตลุตตังเก วานังดังนี้เป็นต้น ตีนสืบสนตัวไปยบัดเดียแดนเตตานโต มหาสัตโตอันวามหาสันเจ้าปุนบ่อเศร้าจมปัวลาดกุมาร กันพันลงดันผู้เท่าเขาปัสสาวะหายต่างก็ป้าแมวคำขาปีจันเตียวสรดันตรงเลีย น้องมุนีขึ้นสอดกะนิงหลอดในใจว่ากันจักปิกขึ้นไปสู่ยังที่อยู่ในเมืองตนบุญเรื่องพ่อเจ้า ก็ไม่เอาโกทานตาตนมัน แม่นางก็ปองคานตั้งวันกำสั่งตันจักหลังฮือได้จากมาไกล กวนตันใจ ไปนางบองจักกว่าคืนอลังนอมปุ่นทั้งย้อนซอยกึดนาข้าคอยอะไรฟังการ มีใจบานมายามาดน้ำตาญาณปังลงเตียวขาวดงปะกวางตามมาคำสั่งเดิมตีลูกไม่มีลายลาง ตามใจห่างจังกินปองล้นตามดินไอยันสมและฟาดสุนกันผ่องวันมันจืนจอย กึ่งขานุนห้อยจำอาลำกวยตีบคำเรื่องอ่อนมีจุอาบอนดงอาลีมากเกวนมีลายแหล่งมาไฟแผ่เป็นสาย ตาเสือใหญ่มักเต้ามักตำเต่าเป็นแถวมากนมแมวเป็นหมูหน่วยเมียอยู่แดงแป้งส่องจอมแป้งโนไทย ดันป่าไม้ดงนาขึ้นดอยผาลืบจันลังเตือดานาลงเหวป่าไม้เขียวน้อยใหญ่ลังเตือตายลงน้ำ ลังเตือนยำดินหาแดงตังวันแรงย้อนห้อยจักลำอยากจักลับเหลี่ยมน้อยดอยผาหนองปุถานุ่มเนา ปาปีเจ้าแมวดำแมวคำนอนกลางดงดำป่าไม้มืดเสียงควายไฟสนแงนพอบนต้องฟ้า มีแมงฟ้าดำหนังฝนตกมาบ่คาลมปัดวาดมาซ้ำหนาวยิงลามาโพสันดุกเอ็นลันไปใน น้องหัวใจยอดอาซอยกองก็ถอยขี่ยางกับแมวคำขังพี่เจ้าว่าสองเฮานี่เราสั่งเครื่องขี้ แม่นตายนี้ภาคนาเป็นกำพาตั้งพันใส่ วงวันพระปู่ปีน้องอยู่เวียงใจตั้งสุขใจจืนจอย เราตามก้อยอานันทางมีปีตาปอเจ้าว่าบ่เหมือนคนหนุ่มเท่ายิ่งใจกันนะแม่บ่ตายกาพา เตียงบ่ละมาบางตุกผ่านอมปงที่ยาน้อยนาดยินไม่มาดมองใจติลำอะไรหลายแหล่งว่าแม่เอ่ยแม่เป็นเจ้า สั่งดวนเข้ามังละนันลงบอนหำนาจักใหญ่กำมาไข่ตึงตันได้ดับขันไปก่อนละยังบอนหอคำ ลงบ่นำจักแผ่นแต่นกุลแม่สายใจโบราณไข่เก้าจี้ว่ากุลแม่ดีลายหลังคือเมียมากล้นฟ้า ลายยันยิ่งกว่าสากอนแม่งเมื่อมอนการก้อยดังเฮือนน้อยนาวาสูงกงกาแม่ใหญ่อาดาลมควายกลางหน ตุกทาล้นมางลำมาเพียงจมน้ำวำไว้ดังแม่เฮาตายดีใสละเฮาไว้ตั้งสองตุกมาปองไม่เดือน ยงบ่เหือนคืนวันและนางว่าอันแล้วเจ้าวนแก้วตาลงทำก็ไข่กำตันเล่า ไว้ซึ่งเจ้าเต็งว่าดาวว่าสุอนันตุอภนตนเต็งว่าสังฆโย ดูลานเต็งว่าดาทั้งหลายเฮยมวลหมู่อันหักษาอยู่กู ปีมันในดงกันป่าใหญ่ พับเสียงควายจุมปุงของอินดูตัวอาคาอันพังนามาไก่ลงดงไฟป่าไม้ของเต็มมาป่าไทยจีจอง ฮือเตียวต้องไปดินนองมูนียอดอาซอยนิลำอาถอยลายฟังกันหิมมาปันปะใหญ่ดักเสียงไขว่เย็นวอย ตัวบนด้วยเถื่อนาทองบ่มีเสียงห้องอันใดส่องใส่ใจยอดอาซอยยินอ่อนมอยหลับไปก็มีอันแลนา ปุณนันติวะเสงกันวานาตุนลุงแจ้งแล้ว อันติดปุงเรื่องไหลส่องใส่ใจนอนเนาก็ลงจางเก้าลุกขาดันลุงน้ำปะกวาง ตามมากำสร้างเดิมอ่อนเตียวดงต้นตันปังลังเตือกว่าลงห้วยเหี่ยวลิงช่วยพระอาจารย์ สิบห้าวันจวมควายก็ปะใส่ตุบอาน้อยตาขาน้อยขา ขาดย้อยปังลงอยู่กลางดงป่าเศร้า หันสองเท่าคนผ่านกะตามกันอยู่สร้างเจ้าบุญกว้างจุมปูหาลานกับอาแมวตัวอาจคนใส เตียวเข้าไปจิมาไก่ยองงมือไว้อันจุอาลีจางกำดินตานาเหล่าว่าสิ่งสองเท่าคนผ่าน ว่าสองขันลานแมวน้อยได้ตามก้อยเครื่องขี้ลงดงอาติมปะไม้บ่หูไตและเนื้อ ป่าจุนเจือนตกห้องบ่หัวดาวขอกแดนใดของอาสะไหลยังจอดเหือหิวหอดไม้หาย ของตายายปุอาปาอินดุงคาคนผ่านปานาอาหารเข้านามวัตถุพัมตามมี แล้วไข่ยาวติมบอกเราตั้งแต่เก่าเดิมมา สองคำปาปุงได้ฟามาหูตามมีก็มีหันแลนา อันทานายกังละนั้นเล่าส่องคาเท่าคนผ่านฟังอานอมปงที่จันกะว่าถอยยินต่ำก้อยอาคีมอง น้ำมาตาน้องย้อยยันนาพอได้ขาดลามไหลแล้วจากกำไปตันต้องวัดุอาลานเจ้าน้อยอานอเด็กขา ป่าแมวมาเป็นกุ้งเข้ามาสู่เฮือนเฮาจงฟังเอาทวนทิ้งเฮาจังที่ไข่จ้า ว่าสองเฮาลังนี้เล่าบ่มีลุงเต้าในตนตุกอามาจนกันอยากหาเลี้ยงปากตามพาง กันนวลานอเนาบ่องใส่เต้าเมื่อเมืองจัก ย้อนกำเครื่องแม่นาปองจังขาวตายอย่าได้อาไม้ไปสู่ยังที่อยู่แดนใดจุงอดใจอยู่ป่า กำปูปาคนผ่านเป็นดังลานาลูกเต้าปันดังแมวเจ้าคนคำก็อย่านา นำไปจาง กึดจากภาคละนิ่งเด็ดตั้งสุตัวในกาลานั้นใส่พระที่ไว้จุมปูลาดฟังโอกาสใครจ้า แห่งสงขาผู้อาเท่ากะดิ่งเหล่าไปในก็มีใจจืนอาจอยป่าเมียวน้อยปูเป็นพิงเข้าไปที่เกหา ส่วนสองข้างที่ไล่ก็เอาลูกอาไม่หัวมันนำมาปั่นอื่นตอนเจ้าน้อยอ่อนบุญมี แล้วไข่ว่าติ้งเก่าตองว่าดุลานเจ้าน้อยหนอบุญอานาเฮาอานาทายากไกล สอนสอนใส่หากินคุดตามาดินหาเผือกสอใส่เลือกหามัน ตามมาดงตันป่าไม้บองหอนได้เครื่องขี่ถึงบ่มีอะไรหลักใจนาหากเจยบาน บองใจหันยับจ้าเว้นหาบามกามัวดำใจอย่าเป็นธรรมบ่อาขาดปิยศีลเสระอ่านหักษา โบราณจังแต่ไทยไข่เก่าเอาไว้ปันไม้ว่าคนยิงใจลังของอยู่ในห้องเกหา สูงสูนต่างกำฟ้าใจต่ำกว่าดินอาดันผ่องตกพานาคานอยากตุกลำบากอาณาถา อยู่เก่งห่างเฮือนตามใจนานาซ้ำสูงหลายคน ยิ่งใจโลกอาไตมีพร้อมควายนานา โบราณจังกาเจียหากแม่นตีตามกรรมมาดูลานเจ้าบุญนำกินโก จุงกะปังปูดงอภัยจุงขานิงาไอดังต่อ ตั้งตองว่าเป็นดังพ่อกุณนานตั้งมารดาแม่เจ้าปุ่งปาเท่าสองขา ไข่ยาขี้ยางกาวถอยมีบ่อน้อยอะไรฟ้ากันนาฮือเจ้ากุอามันจุมปุงลานาหูแจ้งควันตามบิงก็มีหันและนา ตะตงปะทานญาแหลกแต่นานาไปไปนานเจ้างนอลามปุตตายุงกามสองขาขี้ไล่ตุกอโศกไม่แต่ก่อน กองหูผ่อนให้นิ่งการใดมีบ่คันนาบ่ดืออาดานนนวันลังเตือพันเข้านาป่า เอาแมวกว่าตัวไปสอดดงไผ่หอมหวยได้หยวกอากวยสองปี นอแหนมีพักไม่อันนากินได้หานำมาตุกแต่งอาดาเมื่อเข้าสูงสองเท่ากินอากันเป็นนิรันจะใจ มองเว้นวายวันได้ส่องเข็นใจปูปาฮักเจ้างานอลาเรือลายเป็นดังนอเนื้อ เป็นดังสายนอเนื้อซึมเจือในต้นนองตะสาปนน้อยอ่อนจูในบ่อนเกหา กับสองข้างขีลายอายุได้สิบเจนปิงบอกคืออานีฟังนา ไปยุงกว่าแดนใดส่วนอาแมวคนใส่นั้นเล่าบองโศกสาวเครื่องขี่มีตัวปีอ้วนใหญ่ ลังเตือใจภายพันเข้าอาดงดันจดลัง เข้าดงตันสดลาหาสังสันป่ากวงอาฟันอันตายฟันกันอย่างหรือเป็นสากเสื่อมี สากลาจะสิ่งมาในตามมาดงไผ่ป่าไม้กันนะหาได้อนำมา หนอปุนทานองเนา กินกำเข้าแรงง่ายส่องปุนภายพี่น้องอันอยู่แห่งห้องอาดงด่านกามาสองพันผู้เท่า สุขคำเจ้าคืนวันนะก็มีหันและนางเองกันติวสัง ยังมีในวันหนึ่งเล่าแมวนอนเอาคนอาคำกำจากคำจงอากอง ใครอยากต้องอาดงดังตรงตันจริงไข่ปานบอกอาเล่าฮือน้องอาเจ้าตามอะไรว่าดูลาปุนภายเฮยนัดน้อง ปิงไข่เอวมันต้องอาแดนไก่ตามดงไผ่ป่ากว้างตามมาไฟอ่างจักหันสักสามวันเป็นหมอกจากปิงปอกคืนมา ของคันเนรทางน้องปีจุงอายุเนตามกองอย่างที่ปองสราลายาแอวป่าแดนไกล เหี่ยวมีไฟใหญ่น้อยมังจองหอยอาเบียนตัว จุงปัดปัวคำเจ้ายังทรงเท่าปูปา แมวอ่านกลางคนอาคำไข่ยาจากกรรมองค์การบอกเจ้าน้อยอานาถบุญนาน้องพุทธานุมาเนา กองตอมเหล่าจางไข่วากานาปีจางไปดันกว่า แอวสอนลาตรงตันนะบ่ลายฟันดังอันของปีดานาไปดีจงใจมีแต่เรา จงมีแก่ปีเจ้าบุญนามปันนปันเปกมาหาน้องแด่เตอ ว่าอันตินานาแมวคนคำอากางกองสยองขึ้นฟ้าบัดเดียวคำดอยเขียวดันเถื่อน บ่มีเปื่อนตัวมาเต็งว่าดาบนหมู่หักอาสาอยู่ไพสนนะก็บานดนใจเจ้า เออไต่เต่าไปสู่ยังที่โยมปาลานะสีแมวกองขานิ่งมีหูแจ้ง ที่อยู่แห่งของตนจริงจอมคุณหนุ่มาเท่าเตียวงไตเข้าเวียงใจยามตาวันใสตกต่ำจักหมื่นคำจนต่างกันเพื่อมาจุจอนก็อมไปหลอนแก้วกูยังที่อยู่ของตน เตียวยันอุ่นหรือมาเล่ามาที่อาเก่าเกยนอนยินอาวรโศกอาไมเลอารามอาไม เวนตานา ว่า โหวตาโอยนอนนกาลังอนาวาเปียงอันนี้แต่ก่อนอากีเคยลุง วันนาปุงตอนตังบัดดิหานาหมดอาเศร้าบ่เหมือนเก่าเดิมอ่อนห้องนอนของแมงก็มีแต่สายใหญ่ องแม่เคยไกวแต่ก่อนเคยเอาลูกอ่อนพาอารมณ์ปั่นกินนมข้ามาเจ้าเคยปอนเข้าอาบน้ำจำละพำคัดเสีย เคยปั่นปีเลยไหลยามลีนายุงไตกะยังพอวัดทางพาเสื่องก็เก่าเกลือขี้มอง ดูเขาของกังใจแหวนเมาใส่คำแดงปา ตาแฝงสุภสอนสบายหาลอละและลำแว่นวางตาม ป่องแม่เคยส่องแยงเอา พางโกเจ้าพื้นอ่านใส่หวาวาดเรื่องงามแบ่งเอาไปตามบ่ได้ เต่าละไว้ตายไปลมสมาพมบัดใด มาเต่า วังลูกเต้าตั้งสองตายเต้นของไปอานามแม่งซ้ำกว่าตายไปนี้ ละปุอาลิงแก้วกุ้งละลูกอาโยไปหลังอานิจังบ่เตียงหูความยังไปมา มนุษย์สั่งอะไรแล้วปานาเกิดแต่หาใสหูเสียงไข่หานาหนปันตายตนไปนา บองหูกว่าวันใดบ่อาลังไข่เป็นแก่นหากมีแม่นเป็นจริงจุงกะอิงใจจอดมันคือราหอดเป็นหมายถึงความตายมวยอามังลิมมาก็สร้างตั้งดีละเว้นหนีตั้งบาป อันกายามมานานาสอนอาแมวคำขานั้นเล่าหันนติเก่าของตัวลูมองมัวลายแล ติงนอนแม่สายใจมีสายใหญ่เก่าเกลือเป็นอยากเยื่อดูมองน้ำตาน้องอาบย้อย ลิลำอาถอยลายพระกันนะก็มีหันและนันติอนิอาจังวันนานาจะเล่า แทงนางนับเสาภากิญาใจญาปาลาญาปาจาอันปองอาคานอมุอาเน นางกาดีใจถอยกันพาสุดาลูกน้อยอุตตีชื่อเกสิงนอไทยดังเก่าไว้ไปหลัง อันทะยังไปอาแจงพระจิงแสงเตสนาวัมเพียงอังกะเวนดูลามเพียงคุณตั้งหลาย ตนเป็นสายอริยอาจารย์ละเสียงขาดตัณหาอันว่านางภากิยาเมียน้อยผู้มีใจถอยสามาน มักบามหันนาถอยไล่ก็สมาภาสุนได้บุตรตาลังกะนางบ่อาเศร้าเป็นลูกเจ้าทัดสองญาติปองลักมาก ปองแม่หากเจอให้จมจริงอาศัยจื่ออุดมน้อยนาดว่าเจ้าใจญาลาดว่าอันนั้นแลนา อันว่าเจ้าใจญาลานกุมารจะมาเลินปันขึ้นใหญ่บ่มวยใครหนาวใน บ่เป็นได้สักสิ่งจำเริญยิ่งเอวปันอายุพันมาได้สิบมาปีไข่ตึงมา มักปานลางกายามมาบสุอาภามตามธรรมมักไขกรรมต่ออาตากับมามุคาคนในด่าเจ้าไต้ไผ่ลา ดังอามันนาเสนาดื่มสุอาลานำอาเล่าบ่ขาดเหล่าตั้งอาวันกันนาพานันบ่เวนาห่มการเล่นจุพระการ เป็นอันตะพันจะถอยงบ่ไฟอาหอยตั้งดีการงานมีขี้ขันนาบ่อวทานเอ็นยาน เป็นลูกเต้าว่าผู้บ้านเสียงเป่ามาลูกเต้าว่าเจ้าเสียได้คนยิงใจตัวดาว เราว่ากันเศร้าเนื่องนั้นนะว่าลูกเต้าหอจันผู้อานีบ่อาเหมือนคนก่อนกี่เดิมตี สั่งบดิงกะยามมังคะนามเคคาเจ้าปะอันเจ้าไฟอาไตยาฮือเดือดไม่มองพาน ปันนาดังเจ้ากุมารจุมอาปูลาดน้องอาแมวตัวอ่านคนคำไข่กะจากกำบ่มวน ใจไข่จากกำมาก็มวนปากบ่หวนหานิกิลิอาญาดีอ่อนน้อม หูกลมก้อมมาวันตานเต้าปิตั้งตนปอฟังกรรมสอจะไข่ จำมาเสนาในบามาใบเอามาลูกไทยไปในอกไปอะไรตกแม่น้ำปองอาสัมปอสองเจ้า
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข